สวัสดีครับแฟนๆทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับทีเด็ดเฮียหมาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมทีเด็ดวันนี้ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หลังจากที่เข้าเบรกทีมชาติไปนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาเข้าสู่สโมสรนะครับ วันนี้นะครับเฮียหมาก็จะมาให้แนวทางทั้งหมด ห้า คู่ด้วยกันเป็นศึกฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกลาลีกาสเปนเตะเวลาตีสาม คาดิสเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรานาดา คู่ที่สองเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเตะเวลาตีสาม ลีลเปิดบ้านรับการมาเยือนของล็อง คู่ที่สามเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาทุ่มครึ่ง บริสตอลซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนคู่ที่สี่เตะเวลาสองทุ่ม มิลวอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน คู่สุดท้ายนะครับเตะเวลาตีสาม วัตฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด สำหรับแฟนๆที่สนใจรับทีเด็ดจากเฮียหมาแอดไลน์มาที่ แอท หนึ่งหกแปดแปด เอฟ ซี ตามหน้าจอที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ รับรองเด็ดแน่นอน เปิดมาคู่แรกนะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนเตะเวลาตีสาม กาดิสเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรานาดา ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านกาดิสอยู่อันดับที่ สิบแปด แข่งไป ยี่สิบเก้า นัดชนะ สาม เสมอ สิบสาม แพ้ สิบสาม ยิงได้ ยี่สิบ ประตูเสียไป สี่สิบ ประตูเก็บได้ ยี่สิบสอง แต้ม ส่วนทีมเยือนกรานาดานะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเก้า แข่งไป ยี่สิบแปด นัดชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ สิบแปด ยิงได้ สามสิบ ประตูเสียไป ห้าสิบแปด ประตูเก็บได้เพียงแค่ สิบสี่ แต้ม ห้า เกมหลังสุดนะครับที่เจอกันคว้าชัยไปทีมละ หนึ่ง เกมแล้วก็เสมอกันไป สาม เกม ห้า เกมหลังสุดทำกำไรไปทีมละ สอง เกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านกาดิส ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโคโมมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ห้า เกมหลังสุดทำกำไรไป สอง เกม ส่วนทีมเยือนกรานาด้านะครับ ห้า เกมหลังสุดแพ้ สาม เสมอ สอง นัดล่าสุดบุกไปแพ้มายอร์กามาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ห้า เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านกาดิสเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง กาดิสนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับโคโมมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ห้า เกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง เกม ก็คือนัดที่บุกไปแพ้เรอัลโซเซดัดมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนทีมเยือนกรานาด้านะครับแพ้มา สาม เกมติดต่อกัน ช่วงหลังนะครับฟอร์มไม่ค่อยดี นัดล่าสุดบุกไปแพ้มายอร์กามาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ถึงแม้นัดล่าสุดนะครับกรานาด้าจะเปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ศูนย์ แต่วันนี้นะครับกาดิสจะได้เปรียบเรื่องเล่นในบ้าน แล้วฟอร์มในบ้านฤดูกาลนี้นะครับ สิบสี่ เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป สาม เสมอ เจ็ด แพ้ไปเพียงแค่ สี่ เกม ฟอร์มในบ้านนะครับยังถือว่าไว้ใจได้ คู่นี้เฮียหมาขอมองไปที่เจ้าบ้านกาดิส คู่ที่สองนะครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเตะเวลาตีสาม ลีลเปิดบ้านรับการเยือนของล็อง ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านลีลอยู่อันดับที่สี่ แข่งไป ยี่สิบหก นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ สิบ แพ้ ห้า ยิงได้ สามสิบเจ็ด ประตูเสียไป ยี่สิบสาม ประตูเก็บได้ สี่สิบสาม แต้ม ส่วนทีมเยือนล็องนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่หก แข่งไป ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ แปด ยิงได้ สามสิบห้า ประตูเสียไป ยี่สิบเจ็ด ประตูเก็บได้ สี่สิบสอง แต้ม ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับคว้าชัยไปทีมละหนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไป สาม เกม แต่ว่า ห้า เกมหลังสุดเป็นลีลที่ทำกำไรไปถึง สาม เกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านลีลชนะ สอง เสมอ สาม นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับแบรดมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ห้า เกมหลังสุดทำกำไรไป สอง เกม ส่วนทีมเยือนล็องนะครับ ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้นิดมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ห้า เกมหลังสุดทำกำไรไป สาม เกม สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านลีลยิงได้ สิบแปด ประตูเสียไป สิบสอง ประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดแปด ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนล็อง สิบ เกมหลังสุดยิงไป สิบหก ประตูเสียไป สิบ ประตู เฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดหก ประตูต่อเกม ส่วนวันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านลีลเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ลีลนะครับไม่แพ้ใครมาแล้ว ห้า เกมติดต่อกัน นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับแบรดมาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเยือนล็องนะครับช่วงหลังฟอร์มยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้นิดมาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ถึงแม้ Head to Head ช่วงหลังนะครับจะดูสูสีกันมาก แต่ฟอร์มฤดูกาลนี้นะครับของเจ้าบ้านลีล สิบสอง เกมหลังสุดที่เล่นในบ้าน พวกเขาเก็บชัยชนะไปถึง แปด เกมเสมอ สาม แพ้ไปเพียงแค่ หนึ่ง เกม ยิงประตูไปถึง ยี่สิบสาม ประตูเสียไปเพียงแค่ หก ประตู ฟอร์มในบ้านนะครับถือว่าแข็งแกร่งมาก คู่นี้เฮียหมาขอเลือกมองไปที่เจ้าบ้านลีล คู่ที่สามนะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาทุ่มครึ่งบริสตอลซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ วันนี้เจ้าบ้านบริสตอลซิตี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูใช้แม็กโอเรรี่ ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะเป็นไวเนอร์จับคู่กับโรเบิร์ตคิสกี้ ส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นทอมมี่คอนเวย์ ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้วันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเฮอร์เมอร์สัน ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้วูดฟาสจับคู่กับยานิสเวสเตอร์การ์ด ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้หน้าเป้าจะใช้แพ็กสันดาก้า ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้อยู่อันดับที่ สิบสี่ แข่งไป สามสิบแปด นัดชนะ สิบสาม เสมอ แปด แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ สี่สิบสอง ประตูเสียไป สี่สิบห้า ประตูเก็บได้ สี่สิบเจ็ด แต้ม ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันเป็นรองจ่าฝูง แข่งไป สามสิบเจ็ด นัดชนะ ยี่สิบหก เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด ยิงได้ เจ็ดสิบสี่ ประตูเสียไป สามสิบสาม ประตูเก็บได้ แปดสิบสอง แต้ม ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่คว้าชัยไปถึง สาม เกม ส่วนบริสตอลซิตี้นะครับคว้าชัยได้เพียงแค่ สอง เกม ห้า เกมหลังสุดเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ทำกำไรไปถึง สาม เกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นัดล่าสุดบุกไปแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ห้า เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง นัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้เชลซีมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ คัพ ห้าเกมหลังสุดทำกำไรไปสองเกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านบริสตอลซิตี้ยิงได้สิบประตูเสียไปสิบสามประตูเฉลี่ยได้ประตูหนึ่งประตูต่อเกมส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้สิบเกมหลังสุดยิงไปสิบเจ็ดประตูเสียไปสิบสี่ประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดเจ็ด ประตูต่อเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูกครึ่ง เจ้าบ้านบริสตอลซิตี้นะครับห้าเกมหลังสุดฟอร์มไม่ค่อยดีพวกเขาชนะไปหนึ่งแพ้ไปถึงสี่ นัดล่าสุดบุกไปแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับช่วงหลังก็ฟอร์มดู drop ไปมากห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง นัดล่าสุดบุกไปแพ้เชลซีมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ คัพ Head to Head สามเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นเลสเตอร์ซิตี้ที่ชนะมาสามเกมรวด นัดล่าสุดที่เจอกันก็เปิดบ้านเอาชนะมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่เป็นต่อไม่ค่อยเยอะ คู่นี้เฮียหมาขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมผู้มาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาสองทุ่ม มิลวอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เจ้าบ้านมิลวอลวันนี้มาในแผน สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูนะครับจะใช้มาติยาซาคิส ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะเป็นจาเฟตทังกังก้าจับคู่กับเจตคูเปอร์ ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยไมเคิลโอบาเฟมี ส่วนทีมเยือนนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นอัลเด็กปาเมอร์ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้เอริกปีเตอร์จับคู่กับเซดิตคริสเป หน้าเป้านะครับจะเป็นเจวอเรส ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านมิลวอลอยู่อันดับที่สิบหกแข่งไปสามสิบแปดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสิบแพ้สิบเจ็ด ยิงได้สามสิบหกประตูเสียไปห้าสิบประตูเก็บได้สี่สิบสามแต้ม ส่วนทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปสามสิบแปดนัดชนะไปสิบเก้าเสมอเก้าแพ้สิบยิงได้ห้าสิบเก้าประตูเสียไปสามสิบหกประตูเก็บได้หกสิบหกแต้ม ห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นมิลวอลที่คว้าชัยไปสองเกมแล้วก็เสมอกันไปสามเกม ห้าเกมหลังสุดเป็นมิลวอลที่ทำกำไรได้ทุกนัด ห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านมิลวอล ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปแพ้ลีดยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ห้าเกมหลังสุดทำกำไรไปสี่เกม ส่วนทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสอง นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลซิตี้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ห้าเกมหลังสุดทำกำไรไปสี่เกม สิบเกมหลังสุดของเจ้าบ้านมิลวอลยิงได้เจ็ดประตูเสียไปสิบสี่ประตูเฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดเจ็ด ประตูต่อเกมถือว่าทำได้น้อยมาก ส่วนทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนสิบเกมหลังสุดยิงไปสิบเก้าประตูเสียไปเก้าประตูเฉลี่ยได้ประตู หนึ่งจุดเก้า ประตูต่อเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมผู้มาเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นต่ออยู่ที่เสมอควบครึ่งลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่สองลูก เจ้าบ้านมิลวอลนะครับนัดล่าสุดบุกไปแพ้ลีดยูไนเต็ดมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะบริสตอลซิตี้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ฟอร์มช่วงหลังนะครับถือว่าเวสต์บรอมวิชอัลเบียนทำได้ดีกว่า แล้ววันนี้นะครับแฮนดิแคปเป็นต่อไม่เยอะยิงหนึ่งประตูก็กินเต็ม จากฟอร์มการเล่นนะครับวันนี้เฮียหมาขอมองไปที่ทีมผู้มาเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหวานเจี๊ยบ คู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาตีสาม วัตฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด เจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับเป็นดาเนียน ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้แมทธิวพอลรอสจับคู่กับไรอันพอเทียส ส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นวากูบาโย ส่วนทีมเยือนลีดยูไนเต็ดวันนี้มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นเมริเย่ส่วนคู่กองหลังนะครับวันนี้จะใช้อีธานเอมพาดูจับคู่กับโจรอดอน ส่วนตัวรุกนะครับวันนี้ก็จะนำทัพมาโดยซัมเมอร์วิลส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นแพทริกแบมฟอร์ด ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านวัตฟอร์ดอยู่อันดับที่ สิบสาม แข่งไป สามสิบแปด นัดชนะ สิบสอง เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสี่ ยิงได้ ห้าสิบสาม ประตูเสียไป ห้าสิบเอ็ด ประตูเก็บได้ สี่สิบแปด แต้ม ส่วนทีมเยือนลีดยูไนเต็ดปัจจุบันเป็นจ่าฝูง แข่งไป สามสิบแปด นัดชนะ ยี่สิบห้า เสมอ เจ็ด แพ้ หก ยิงได้ เจ็ดสิบ ประตูเสียไป ยี่สิบแปด ประตูเก็บได้ แปดสิบสอง แต้ม ห้า เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นลีดยูไนเต็ดที่คว้าชัยไป สาม เกม ส่วนวัตฟอร์ดนะครับคว้าชัยได้เพียงแค่ สอง เกม ห้า เกมหลังสุดเป็นลีดยูไนเต็ดที่ทำกำไรไปถึง สาม เกม ห้า เกมหลังสุดของเจ้าบ้านวัตฟอร์ด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ห้า เกมหลังสุดทำกำไรได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม ส่วนทีมเยือนลีดยูไนเต็ด ห้า เกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะมิลวอลมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ห้า เกมหลังสุดทำกำไรไปถึง สาม เกม สิบ เกมหลังสุดของเจ้าบ้านวัตฟอร์ด ยิงได้ แปด ประตูเสียไป สิบหก ประตู เฉลี่ยได้ประตู ศูนย์จุดแปด ประตูต่อเกม ส่วนทีมเยือนลีดยูไนเต็ด สิบ เกมหลังสุดยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูเสียไป หก ประตู เฉลี่ยได้ประตู สองจุดหนึ่ง ประตูต่อเกม วันนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาที่ทีมเยือนลีดยูไนเต็ดเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง ลูก ส่วนแฮนดิแคปสูงต่ำวันนี้เปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ลูก เจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับ ห้า เกมหลังสุดคว้าชัยได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม ช่วงหลังนะครับฟอร์มยังเอา เจ้าบ้านวัตฟอร์ดนะครับ ห้า เกมหลังสุดคว้าชัยได้เพียงแค่ หนึ่ง เกม แพ้ไปถึง สาม เสมอ หนึ่ง ช่วงหลังนะครับฟอร์มขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ แต่วันนั้นล่าสุดพวกเขาบุกไปชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้มาด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนลีดยูไนเต็ดนะครับช่วงหลังกำลังอยู่ในความมั่นใจ พวกเขาคว้าชัยมา สาม เกมติดต่อกัน นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะมิลวอลมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ สาม เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นลีดยูไนเต็ดที่เก็บชัยทั้ง สาม เกมรวด วันนี้นะครับเฮียหมาขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมผู้มาเยือนลีดยูไนเต็ด เดี๋ยวเรามาดูแนวทางทั้ง ห้า คู่วันนี้ที่เฮียหมาให้ไปกันนะครับ เริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกลาลีกาสเปนเตะเวลาตีสาม คาดิสเปิดบ้านรับการมาเยือนของกรานาดา คู่นี้ให้เลือกไปที่เจ้าบ้านคาดิส คู่ที่สองเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเตะเวลาตีสาม ลีลเปิดบ้านรับการมาเยือนของล็อง คู่นี้ให้มองไปที่เจ้าบ้านลีล คู่ที่สามเป็นศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะเวลาทุ่มครึ่ง บริสตอลซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมผู้มาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่สี่เตะเวลาสองทุ่ม มิลวอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน คู่นี้ให้มองไปที่ทีมผู้มาเยือนเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ส่วนคู่สุดท้ายเตะเวลาตีสาม วัตฟอร์ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ด คู่นี้เลือกไม่ยากครับให้เลือกเชียร์ไปที่ทีมผู้มาเยือนลีดยูไนเต็ด วันนี้เฮียหมาต้องขออนุญาตลาไปก่อน ยังไงขอฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ